ไปดูเรื่องราวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาคุณผู้ชมคะเป็นเหตุการณ์ระทึกที่รถบรรทุก10ล้อซึ่งเป็นรถโม้ปูนผสมสำเร็จค่ะเสียหลักไปพลิกคว่ำนะคะช่วงบริเวณก่อนถึงโรงเรียนซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะก็ส่งผลให้มีรถยนต์รถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะเสียหายรวมทั้งสิ้น7คันและก็ยังมีผู้บาดเจ็บอีก2คนด้วยค่ะ ตำรวจโรงพักสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะรับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุก10ล้อโม้ปูนค่ะเสียหลักพุ่งชนรถกระบะรถเก๋งรวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์รวม7คันค่ะบริเวณจุดกลับรถหน้าปากทางเข้าวัดศรีวิเทศสังฆารามในหมู่2ตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งห่างจากบริเวณหน้าโรงเรียนวัดศรีวิเทศสังฆารามไปเพียงแค่ประมาณ60เมตรเท่านั้นค่ะแล้วก็ช่วงที่เกิดเหตุนะคะบอกว่าเป็นช่วงก่อนที่คุณครูจะปล่อยเด็กนักเรียนเลิกเรียนเพียงแค่5นาทีเท่านั้นค่ะซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวก็มีผู้บาดเจ็บ2รายเป็นผู้ปกครองของเด็กนักเรียนนะคะ ซึ่งจากการเข้าตรวจสอบในจุดเกิดเหตุพบว่ารถบรรทุกโม้ปูนผสมสำเร็จพลิกคว่ำค่ะแล้วก็ไหลไปทับรถเก๋งโปรตอนสีทะเบียน KDP 7741 ของมาเลเซียซึ่งอยู่ใต้รถบรรทุกโม้ปูนคันนี้แหละค่ะพังยับนะคะแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีก2รายนอกจากนี้ก็ยังมีรถยนต์นะคะมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถกระบะที่เสียหายรวมทั้งสิ้น7คันด้วยกันซึ่งจากการสอบถามนะคะพนักงานขับรถบรรทุกโม้ปูนคันนี้เล่าให้ฟังค่ะว่า ขณะที่เกิดเหตุนี่นะคะเขาขับรถบรรทุกโม้ปูนกำลังจะนำปูนผสมสำเร็จไปส่งให้กับลูกค้าที่บ้านด่านนอกแต่เมื่อขับไปถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นจุดยูเทิร์นรถและก็กำลังจะก่อสร้างถนนโดยปิดถนนนะคะเหลือเพียงช่องจราจรเดียวบริเวณหน้าโรงเรียนฝั่งขาออกไปยังประเทศมาเลเซียโดยให้เบี่ยงซ้ายไปใช้ถนนเลนขวาซึ่งได้แบ่งถนนให้รถวิ่งสวนทางกันได้และก็ได้เกิดเบรกแตกค่ะจึงตัดสินใจหักพวงมาลัยรถเข้าริมถนนด้านซ้ายมือจนส่งผลให้รถเสียหลักพลิกคว่ำแล้วก็ทับรถยนต์เก๋งของ ผู้โดยสารที่อยู่ในบริเวณนั้นนะคะแล้วก็ไปชนกับรถผู้ปกครองเด็กนักเรียนที่มาจอดรอรับเด็กในช่วงเย็นค่ะซึ่งทางด้านของผู้ที่เห็นเหตุการณ์คนอื่นๆอย่างเช่นนางสาวปิยะอรชัชวาลกันทธรนะคะเล่าว่าได้ขับรถยนต์เก๋งค่ะจอดอยู่ริมถนนเพื่อจะมารอรับลูกค่ะซึ่งทางโรงเรียนปล่อยพอดีเลยแต่ว่าโชคดีจุดที่เกิดอุบัติเหตุอยู่ห่างไปประมาณ60เมตรค่ะพอเห็นรถบรรทุกเสียหลักก็เลยรีบวิ่งออกมานะคะส่งผลให้ปลอดภัยขณะเดียวกันคนที่อยู่ในเหตุการณ์อีกคนหนึ่งก็คือคนขับรถจักรยานยนต์ค่ะซึ่งบอกว่าจอดรถเอาไว้บริเวณปากทางเข้าวัดศรีวิเทศสังฆารามเพื่อรอรับลูกเช่นเดียวกันค่ะแต่พอเห็นว่ารถบรรทุกโม้ปูนพลิกคว่ำถลายไปชนกับรถยนต์ที่จอดอยู่ค่ะจึงได้ทิ้งรถนะคะแล้วก็รีบวิ่งออกมาค่ะส่งผลให้ปลอดภัยเดี๋ยวเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของทั้งพนักงานขับรถโม้ปูนและก็รวมไปถึงคนที่อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งกำลังประสบเหตุไปฟังกันดูค่ะ
โบกเตด้านหน้าเบรกโดนแตกขนาดนั้นครับผมแต่ว่าผมได้หักเข้ากำแพงแล้วแต่ว่ากำแพงมันดดไม่อยู่ครับซึ่งก็เลยใช้เล็บทำอันนี้ครับผม
ตั้งแต่ตอนนั้น อ๋อ ตอนนั้นโรงเรียนเลิกกันยังครับ
ครับผม
โรงเรียนเลิกกันยังตอนนั้น
ตอนนั้นโรงเรียนกำลังเลิกเรียนพอดีเลยเห็นเด็กข้างหน้าตรงนี้ครับเด็กมันมาก็เลยว่าตัดสินใจว่ายอมเจ็บตัวเองว่าก็เลยหักมาเนี่ยทำดีรุดได้แล้วนี่แหละครับผม
ถึงมีใครบาดเจ็บบ้างไหม
ไม่มีครับ
โชคดีนะครับนะ
ครับนั่นเลยครับผม ว่ายอมก๊อปปี้ตัวเองเลยมันจริงอ่ะ นี่ก็ว่าบุญที่ว่าเราแต่ว่าเด็กได้ปลอดภัยอ่ะ
คือรถจอดอยู่ค่ะ รับลูกหน้าโรงเรียน ทีนี้เพิ่งลงได้5 นาทีค่ะ บินมาจากฝั่งนี้เลยค่ะ เสียหลักขึ้นอย่างนี้แล้วก็ ล้มทับแบบนี้เลยค่ะ
ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ตกใจมากค่ะ ถ้าโดนคนที่ว่าเด็กเลิกเรียนนี่คือสูญเสียจะเยอะกว่านี้ค่ะ
แล้วตอนนั้นน้องอยู่ในรถหรือว่า
ค่ะ เพิ่งออกจากรถได้5 นาทีค่ะ
แล้วจากที่เราเห็นว่ารถมาเร็วไหมครับ
ค่ะ เร็วมากค่ะ ไม่มีการเบรก คือบินแบบ อย่างไวมากเลยค่ะ คือซิ่วๆอ่ะที่เรามองอยู่ก็คือ หนูรู้แล้วว่ารถหนูต้นโดน ค่ะ
อยากฝากอะไรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหมครับว่า ด้านความปลอดภัย
คือน่าจะเป็นเลนที่ไม่ชัดเจนนะคะ คืออยากให้มัน ถนนด้วยค่ะ คืออยากให้มัน มีความปลอดภัยมากกว่านี้ค่ะ เด็กมันเยอะค่ะ เพราะว่าเป็นโรงเรียนวัดศรีนิเทศกรามค่ะ
ตอนเกิดเหตุนี้มาทำอะไรอยู่ครับ
ก็มาคอยรับเด็กนักเรียน
อ๋อเป็นวินหรือว่ามารับลูกครับนี่
กลับมารับลูกครับ
มารับลูกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ตรงไหนรถคันนี้มันเสียหลักรถปูน
เสียหลักใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็ปีนขึ้นกำแพงวัดแล้วก็ พลิกแล้วก็ถลายกวาดหมดเรียบ
อ๋อแล้วตอนนั้นเราอยู่ตรงไหนครับ
อยู่หน้าประตูวัดครับผม
แล้วเห็นเหตุการณ์ที่ว่ารถเสียหลักมาไหมครับ
ไม่เห็นครับยืนหันหลังให้อยู่ตอนที่ว่าตอนที่รถถลายคือเห็น
ไม่เห็น อ๋ออย่างนี้แล้วเราทำยังไงครับตอนนั้น
ก็วิ่งหนีก่อนตอนนั้นวิ่งหนี
อ๋อวิ่งหนีใช่ไหม
ครับวิ่งหนีก่อนตอนนั้น
อ๋อทิ้งรถไว้
ครับ
แล้ว อยากจะแสดงความคิดเห็นอะไรบ้างครับเรื่องจากกรณีนี้
คือถ้าอย่างนี้ก็คืออันตรายแล้ว ครับก็คือคิดแล้วว่ามันอันตรายในช่วงนี้เพราะว่าบางคันก็ขนาดมีเครื่องกีดขวางแต่ก็ยังมาเร็ว
ครับอันนี้นี่ถือว่าขับเร็วมากใช่ไหมครับ
ครับเร็วเร็วเร็ว